ข่าวใหญ่สุดเศร้าในวงการหมอลำนะครับ ปิดตำนานแม่เย็นจักจั่นดาวไพรดาวร้ายตลอดกาลครับ ด้วยวัย ห้าสิบหก ปีครับอ่า
อืม
ล่าสุดนะครับทางเพจหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรนะครับ
ค่ะ
ก็ได้ออกมาอัปเดตปิดตำนานดาวร้ายตลอดกาลแม่เย็นจักจั่นดาวไพรด้วยวัย ห้าสิบหก ปีนะครับทีมงานหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพร
ค่ะ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวมาณที่นี้ด้วยครับ ขอให้แม่เย็นเดินทางสู่สัมปรายภพที่ดีครับอ่าก็มีการลงรูปนี้เนาะ
ค่ะแล้วก็ ใช่ค่ะแล้วอีกหลายๆสื่อเลยแล้วก็หลายๆบุคคลสำคัญของวงการหมอลำนะคะที่ได้ออกมาเสียใจแล้วก็รู้สึกเศร้ากับข่าวแม่เย็นที่จากไปนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีข่าวในการเข้ารับการรักษาของแม่เย็นเนาะแต่ก็สุดท้ายแล้วก็ยื้อแม่เย็นไว้ไม่ได้นะคะ
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานแล้วกันเนาะที่โหถือว่าแม่เย็นจักจั่นดาวไพรเนี่ยฝากผลงานไว้กับวงเสียงอีสานแล้วก็ฝากผลงานไว้ให้กับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับได้รับชมกันทั้งประเทศเลยเราก็เติบโตมาตั้งแต่เล็กๆเนาะ
ค่ะ
เราก็ได้รับชมนะครับแล้วก็ติดตามชื่นชอบมากๆตั้งแต่สาวจันสีอมยิ้มแล้วครับผมอืมพอก่อนหน้านี้มีข่าวที่ได้เข้ารักษาตัวที่ที่โรงพยาบาลอันนี้ก็คือเราก็เป็นกำลังใจให้ในตอนนั้น่เนาะแต่ทีนี้ก็อ่า
ค่ะ ค่ะ ใช ไม่ว่าจะเป็นเฮียนอยหรืออาจารย์เอหรือว่าแม่นกเนี้ยทุกคน
ครับ
support แม่
พูดถึงว่าก่อนหน้านี้ก็มีคลิปคลิปหนึ่งเหมือนกันที่แม่นกได้ออกมานั่งไลฟ์เนาะได้พูดถึงในเรื่องนี้เหมือนเป็นลางร้ายไหมลางบอกเหตุก่อนที่แม่จะเสียอะไรเงี้ยแม่ก็บอกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม อืมอืม
ฝันเห็นพ่อหลอด
อืม
อื มว่าเหมือนพ่อหลอดจะตั้งจะตั้งวงใหม่แข่งด้วยแล้วก็
อ๋ออ๋อ อ๋อ
เนี่ยแหละจะมาพาแม่นกไปอยู่ด้วยแล้วก็หลายๆคนในคณะไปอยู่ด้วยแล้วก็บอกว่ายังไม่มีนางเอกหมอลำในตอนนั้นอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
แม่ก็พูดแบบน้อยๆเหมือนกันนะว่าอืมขนลุกเลยนะ
เหรอ อืม ค่ะ
พ่อใหญ่หลอดก็บ่ไปใส่อ่ะฝันเห็นมัจจุราชละบัดเนี่ยนอนทุกมื้อทุกคืนข่อยไหลให้ข่อยไหลให้มาคุ้มเอาข่อยสิตั้งวงวางสิล่ะหานางเอกบ่ได้นะโจเอ้ยพ่อใหญ่หลอดหานางเอกบ่ได้สิเอามาเอาเมียไปสิมาเอาคนในเสียงอีสานนั่นล่ะนำเอาเราสิมาตั้งแกงกูหาที่แตกหยังว่าซั่นเถียงกันสิมาตั้งวงแข่งกูหาที่แตกหยังหลายอยู่นะศิลปินดาราผู้เขาตายไปคือบ่ไปเต้าเอาเขาสิมานำเอายายนกเฮ็ดหยังว่าซั่น แล้วข่อยก็คิดได้บัดนี้ลูก แม่มึงว่าซั่น คันนอนสลบสไลอยู่ในโรงพยาบาลมื้อนี้บ่แม่นอีเย็นแล้วเป็นกูเด้ บ่แม่นอยากให้เป็นจั่งซั้นเด้ลูกข่อยก็คิด แต่ถ้าวันนี้เป็นยายนกตายล่ะ ลูกกูสิอยู่แนวใด ขอบคุณพี่โจเด้อลูกขอบคุณหลายๆเจ้าฮู้อยู่ว่าเกิดอิหยังขึ้นกับแม่ ทุกคนล่ะที่เขามาอยู่เนี่ย มื้อใดบ่มาวง อยู่เรือนนั่นบ่แม่นนอนหลับเด้เบสการุณ คิดนำหมู่เจ้าคิดนำลูก มันเกิดหยังขึ้นกับเสียงอีสาน มันเกิดหยังขึ้น ทุกคนจิตตกใจตก แม่มา ก็คือจั่งว่าข่อยเป็นคนแปลกหน้า เข้ามาหลังฮ้านลูกนกมือยกมือไหว้เบิดซุคน ส่ำข่อยบ่แม่นเจ้าของวง บ้านก็ต้องฟ้าวขนของออก เจ้าของใหม่เขามาไล่ เว้าให้มันรู้ก็ว่าขายได้ แต่เป็นการไล่ออก เจ้าใหม่เพิ่นสิมาอยู่ แม่ออกมาไล่นี่บ่ได้เว้าเพื่อเจ้าของ เว้าเพื่อลูกครอบครัวเสียงอีสาน อยากให้ทุกคนรู้ว่า โค้งสุดท้ายของข้อย ข้อยสู้เพื่อหมู่เจ้า ข้อยสู้เพื่อหมู่เจ้า ใจข้อยสลาย มันกูอีกแล้วบ่ เรื่องเกิดกับเสียงอีสาน แม่นบักใดมันมาเขียนบทชีวิตให้ยายนก มันเขียนบทชีวิตให้กู มันบ่จบบ่สิ้นเลยบ่ มันเขียนแม่มันหยังซับซ้อนแท้ ข้อยจ่ม แล้วคุณสามีที่ตายไป ก็มาวนเอา สู่คืน เมื่อยเมื่อคืนนี่ก็บ่ได้นอนไล่คุ้มกัน หลับตาลงไปบัดใดผัวก็มาไล่เอา สิเอาไปอยู่นำ แม่เอ้ย ข้อยสิเว้าให้เจ้าฟัง เป็นไปได้บ่ บอสโจสิตุ้มเอาเสียงอีสาน โอ้ย แม่ก็บ่ฮู้ดอกล่ะเอ้ย แต่ตอนนี้นะ บอสโจน่ะเพิ่นก็เบิ่ง เบิ่งแม่อยู่ ก็เท่ากำลังเบิ่งแม่ได้เนาะล่ะ ผู้หญิงคนนี้ มันยิ่งใหญ่เกินไปกับตำนานที่สร้างนั่นหมายความว่าภาวะหนี้สินต่างๆ ในข้อต่อของบัวสามี เพื่อพยุงเสียงอีสานไว้ เหลือใจ เจ้าของไปแล้วเจ้าของตายแล้ว ก็ไปเปียงพ่อใหญ่หลอดก็ได้สิมาวนเอาลูกเอาเต้าเอาเมียไปอยู่นำเฮ็ดหยัง สิตั้งวงแข่งข่อยว่าซั่นข่อยฝัน แล้วบัดนี้ มื้อนี้ข่อยโพสต์ ข่อยเหลือใจหลาย ตัดขาดแล้วมัจจุราชก็ยังมาวนพ่อใหญ่หลอดก็เซาวนข่อย จั่งใดให้แม่เฒ่ามาบาดเนี่ย จั่งใดให้แม่เฒ่ามาให้แม่ข่อยมาเอาอ้อยเอาข่อย โอ้เนาะ มาอ้อยเอาเมียบาดนี้ เพิ่นน่ะเว้าว่าข่อยเฮ็ดวงบ่ได้ดอก ผู้ใดมาก็เฮ็ดบ่ได้ ตำนานนี้มันตำนานเพิ่น มันเป็นตำนานยายนกกับพ่อใหญ่หลอด ข่อยบ่ไปไสข่อยเบิ่งเจ้าอยู่ เลาว่า ข่อยห่วงแล้วก็ ความเป็นจริงตอนเพิ่นบ่ทันตายเพิ่นหวงข่อยแรง เพิ่นหวงแรง ก็บอกแล้วว่าลูกเต้าในวงการหมอลำเขาก็เบิ่งข่อยอยู่ลูกเต้าก็บ่ได้ถิ้มข่อย ฉะนั้นแม่เว้าให้ลูกๆฟังเนี่ย ที่จริงแล้ว แม่ก็บ่รู้จัก วิธีการหรืออิหยังต่างๆคนเฮาตายจากกันแล้วสิเฮ็ดแนวใด มีครูบาอาจารย์เพิ่นบอกแม่อยู่เดะล่ะ เพิ่นว่า เจ้าต้องเฮ็ด <coughs> มีพิธีหย่ากับพ่อใหญ่หลอด ตัดขาด เฮาบ่ได้บ่ได้สร้างคอนเทนต์เนาะลูกจ๋าแม่บ่ได้สร้างคอนเทนต์ ก็บ่รู้ดอกว่าเฮ็ดแนวใด เฮ็ดพิธีตัดกันตัดแนวใดกับผู้ตายไปแล้ว เนี่ยบอกเจ้าอย่ามาวนเอาลูกเต้าเด้อ คันบ่ได้ข่อยอะ บ่แม่นเจ้าสิไปวนอีเย็นเด้ข่อยว่า ลูกจ๋า คำถามของซุคนมันหลายหลายอยู่ในใจ บางเรื่องบ่แม่นข่อยเว้าได้ บางเรื่องบ่แม่นข่อยเว้าได้ ข่อยเป็นแม่ <coughs> มันเป็นเรื่องสู้เรื่องประสบการณ์เรื่องความอดทน เรื่องความอดทน เจ้าถามข่อยข่อยก็บ่ตอบดอก ให้เจ้าไปถามอาจารย์เอ อันนี้ข่อยเว้าในเรื่องครอบครัวข่อย แม่เว้าในเรื่องครอบครัวแม่เว้าเรื่องพ่อใหญ่หลอด เว้าเรื่องลูกข่อยป่วย เว้าเรื่องข้อยสู้ ห้าสิบปีข้อยสู้ ข้อยโจมเสียงอีสานไว้ เพื่อสิมีแบรนด์เสียงอีสานให้ลูกข้อยได้ทำมาหากิน ข้อยบ่อยากเว้าให้มันดิ่ง ข้อยอยากระบาย อีแม่ว่าคันผู้หญิงผู้อื่นเนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นนะ บ้าแล้วมั้ง บ้าแล้วมั้ง อีหยังกับกูไหม เอ้า กูอีกแล้วบ่ ครอบครัวกูอีกแล้วติซันเด้ ปิยนุชลูกจ๋าต้องตัดกรรม ตอนก่อนเผา แล้วย่างอย่าหันหลังค่ะ บ่ฮู้ทีบเลย